กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผมมีเรื่องจะประกาศโอ้ยเฮีย ผมยอมรับว่าผมไม่ค่อยเก่งเรื่องพูดด้นสดอะไรแบบนี้เท่าไหร่รวมไปถึงการตัดต่อด้วย แต่เอาเป็นว่าผมจะพยายามแบบทำคลิปแบบรวดรัดที่สุด แล้วก็ จะพยายามไม่ตัดต่ออะไรแล้วกันคือเอาจริงคือถือว่า ผมแบบพยายามทำให้มันรวดรัดที่สุดแล้วโอเค ก็คือตอนนี้ผมได้ทำการปิดคลิป helluva boss ซีซั่น2ไปเกือบหมดแล้ว ซึ่งทุกคนก็น่าจะเดาเหตุผลกันได้อยู่นะว่าตอนนี้ทาง Prime Video เนี่ยเขาได้ทำการลง helluva boss พากย์ไทยด้วย ซึ่งการที่ Prime Video เนี่ยได้ลง helluva boss แบบทำแบบ Official จริงๆ แล้วก็แบบมีพากย์ไทยจริงๆอ่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องดี ก็จะทำให้ทุกคนเนี่ยได้ไปสนับสนุนของแบบถูกลิขสิทธิ์แล้วก็ถูกต้องด้วย และแน่นอนครับก็ต้องมีท่านผู้ชมบางกลุ่มเนี่ยที่แบบไม่มีตังค์แบบไปสมัคร Prime Video หรือแบบ ผมก็เข้าใจอยู่ว่าแบบตอนเวลาไปสมัคร Prime Video เนี่ยคือมันค่อนข้างยุ่งยากจริงๆ ก็เลยทำให้มีท่านผู้ชมหลายๆคนเนี่ยเลยตัดสินใจมาดูของทาง YouTube ที่เป็นพากย์ไทยของหลายๆช่องดีกว่า ซึ่งแน่นอนครับผมขอพูดตัดไว้ตรงนี้ก่อนเลยว่า ผมไม่รู้หรอกนะว่าทาง Official หรือของทางคุณวิลซี่ป๊อปเนี่ยคือเขาคิดยังไงกับพวกผมหรืออีกหลายๆช่องที่เขาทำเนี่ย ซึ่งแน่นอนทางผมเองเนี่ยก็เคยขอยื่นแบบยังไงขอยื่นแบบพากย์ไทยกับเขามาเมื่อหลายปีก่อนตอนช่วงเรื่องทำซีซั่น2ใหม่ๆตอน EP 2ได้เลยฮะผมไม่รู้ว่าทางช่องอื่นๆเนี่ยเขาแบบขอกันยังไงแต่ว่าผมได้ทำการขอไปแล้ว ซึ่งจุดนี้นะสำคัญนะก็คือผมขอไปแล้วแต่ว่าไม่มีการตอบกลับนะซึ่งแน่นอนนะในตอนนั้นผมยังเป็นค่อนข้างแบบหนุ่มเลือดร้อนแบบตอนนั้นผมกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นเนาะตอนที่ผมกำลังทำ YouTube ใหม่ๆบวกกับตอนนั้นผมแบบยังไงยังมีความคิดแบบค่อนข้างแบบ เป็นกบในกาลาฮะผมขอเรียกงี้ ก็คือแบบคิดว่าตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางของจักรวาลอะไรประมาณเนี้ยครับผมก็คือแบบผมแบบในตอนนั้นน่ะก็คือแบบวาดฝันไว้แบบไกลมากเลยครับว่าแบบโอ้ยกูต้องเป็น YouTube อันดับหนึ่งอะไรประมาณนั้นนะคือก็ขออภัยด้วยนะครับแบบฟังมาถึงจุดนี้แล้วมันฟังแบบดูอีโก้หน่อยก็แบบนั่นนะก็ความคิดเด็กๆอะเนาะ <laughs> ถ้าเกิดท่านผู้ชมถามผมว่า นี่ ที่แบบ ของแบบไงแบบ helluva boss เนี่ยมันมีแบบพากย์ไทย Official ก็ ผมก็อยากจะบอกว่า ก็ ทั้งดีใจแล้วก็เสียใจในเวลาเดียวกันครับผม <coughs> ไอสัตว์พูดแล้วเจ็บคอ <coughs> โอเค ก็ในส่วนที่ผมดีใจเนี่ยก็เป็นเพราะว่า ทาง Prime Video เนี่ยก็ถือว่าเป็นแอปพลิเคชันที่จะแบบทุกคนก็แบบดาวน์โหลดติดตั้งค่อนข้างเยอะอยู่นะเอาจริงในแบบ ในภูมิภาคไทยอ่ะเนาะ การที่แบบ helluva boss เนี่ยได้ลงของทาง Official ใน Prime Video เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องดี ก็จะทำให้แบบทุกผู้คนแบบท่านผู้ชมหน้าใหม่เนี่ยได้รู้จักกับ community นี้ได้ดีมากขึ้น ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องดีกับผมด้วย เพราะว่าผมเองเนี่ยก็อยากให้คนไทยหลายๆท่านเนี่ยได้รู้จักกับ community นี้เป็นแบบเป็นทุนเดิมอยู่แล้วครับผมบวกกับว่าที่ว่า ของ Hazbin Hotel เนี่ยมาเข้าพาวิดีโออีกเนี่ยก็ทำให้กระแสมันดีขึ้นทำให้แบบ Helluva Boss เนี่ยเริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้นครับ คือในตอนนั้นนะผมยังจำได้ดีอยู่เลยนะตอนที่ผมเริ่มทำHelluva Boss ซีซั่น2ของ EP 2เนี่ยคือตอนนั้นน่ะยอดวิวของผมอ่ะมันมีกันแค่ 20,000 กว่าๆอย่างเงี้ยแต่พอกลับมาไอ้เหี้ยมันปาไป 200,000 แล้วคือแบบฮะ what the fuck เกิดอะไรขึ้นวะ ไม่หนำซ้ำของHazbin Hotel ของเป็นที่เป็นของ Pilot เนี่ยมันก็ปาไปเกือบ 500,000 กว่าๆนะของปัจจุบันนะคือในตอนนั้นผมแบบ ยังไงคือตอนนั้นผมแบบค่อนข้างจะเริ่มหักหายไปจากวงการ YouTube พอสมควรเพราะว่าผมมีปัญหาหลายๆอย่างที่แบบต้องจัดการก่อน และมาในส่วนที่ผมเสียใจก็ โอ้ยเหี้ยพูดแล้วเศร้า ก็คือแบบผมแบบจำใจต้อง ปิด คลิปทุกอย่างที่ผมทำมาทั้งหมดตั้งแต่ EP 2 จนถึง EP ตอนจบครับผม คือแน่นอนก็ต้องมีคนมาบอกว่าเอ้าไม่เห็นต้องปิดเลยพี่ตอนพี่เปิดเนี่ยว่าก็ไม่เห็นมีใครมาแจ้งจับอะไรหรืออะไรเลยอะไรแบบบ้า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 อะไรประมาณนั้นนะ คือประเด็นมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะก็คือถ้าเกิดแบบทางคน VivziePop เนี่ยอยากจะแบนช่องผมอ่ะคือเขาทำได้นะจริงๆเขาจะทำเมื่อไหร่ก็ได้ฮะแต่คือผมก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่าทำไมเขายังไม่ทำ รวมถึงหลายๆช่องที่เขาเองก็ทำเหมือนกันนะผมว่าให้ผมเดานะอันนี้คือเดาล้วนๆนะผมว่าทาง VivziePop เนี่ยเขาเองก็แบบหลับตาข้างหนึ่งอะเนาะคือเขาก็แบบ อยากจะให้ผลงานของตัวเองเนี่ยเป็นที่รู้จักของทั่วโลกครับแต่ก็นะคืออันนี้คือเดาล้วนๆครับผมคือถ้าท่านผู้ชมท่านใดเนี่ยแบบมีข้อเท็จจริงยังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับผม และประเด็นก็คือผมแบบทำงานอยู่ในความเสี่ยงอยู่ก็แบบประมาณว่าผมอะทำงานอยู่ในพุ่มไม้อยู่กลางแบบพุ่มไม้โล่งๆเลยนะแล้วแบบคุณ VivziePop เนี่ยก็ถือปืน sniper เนี่ยเล็งผมอยู่แบบผมแบบจะโดนเมื่อไหร่ก็ได้อะไรประมาณเนี้ยเพราะอย่าลืมนะว่าผมได้ทำการขอเขาไปแล้วและไม่มีการตอบกลับเนี่ยแล้วผมมาทำแบบลับหลังเขาอีกโดยที่เขายังไม่ได้อนุญาตหรืออะไรเลยเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่ผมจะโดนสูงอยู่พอสมควร และที่สำคัญครับผมก็คือ ผมค่อนข้างเสียดายคือเสียดายเวลาทั้งกายทั้งใจฮะรวมถึงแบบ ก็เสียดายที่แบบ ไม่สามารถแบบ ไอเดีย คือผมเสียดายหลายๆเรื่องอะไม่ว่าจะเรื่องแบบ กลุ่มเพื่อนพี่ๆน้องๆที่ผมชวนมาพากย์เนี่ยคือ เอาจริงเขาทำงานฟรีนะเอาจริงคือสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะคือเขาทำงานฟรีให้ผมจริงๆ ก็คือแบบผมไปชวนเขาแบบว่าแล้วก็ถามแบบว่าเขาว่างไหมแบบว่างมาร่วมงานกับผมไหมแต่ว่าไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะซึ่งนักฝึกพากย์บางคนเนี่ยเขาก็แบบเต็มใจแล้วก็แบบมีก้ำๆกึ่งๆบ้างแต่แน่นอนครับพวกเขาเต็มที่กับงานแบบพอสมควรเลยฮะ เพื่อที่จะให้ผลงานมันออกมาดูดีและก็ดู smooth ให้มากที่สุดฮะผมเองก็พยายามตัดต่อให้แบบมันดู smooth แล้วก็แบบดูลื่นไหลเหมือนแบบในซีรีส์มากที่สุดแล้วผมเองเนี่ยก็เต็มที่ไม่แพ้กันนะก็คือแบบต้องไล่ดูแบบอันไหนตกหล่นบ้างอะไรบ้าง แบบตรงไหนขาดไปบ้างตรงไหนผมแบบพอเก็บได้ผมก็เก็บหมดฮะ คือเอาจริงผมพูดตรงๆเลยคือแบบผมค่อนข้างเสียดายแบบมากๆเลยฮะคือ มันแบบยังไงผมก็ค่อนข้างจะผูกพันกับงานนี้พอสมควรนะคือจากที่ผมแบบ ไงมองซีรีส์เรื่องนี้เป็นแค่แบบ ตัวที่แบบช่วยทำให้ผมแบบ ยังไงแบบไต่เต้าขึ้นมาได้เฉยๆแต่พออยู่มันกับมันไปนานๆเข้าเนี่ยผมก็เริ่มรู้สึกผูกพันกับตัวละครจริงๆทำให้ผมแบบเริ่มรู้สึกแบบไม่อยากทิ้งคอนเทนต์นี้ไปเลย จนมาถึงตอนนี้ตอนที่ Prime Video เนี่ยคือได้ประกาศแล้วว่า Helluva Boss เนี่ยจะลง ของ Prime Video แบบ Official แล้วก็ได้มีน้องคนหนึ่งที่ได้ร่วมพากย์กับผมแล้วก็ร้องเพลงให้กับทางช่องผมอ่ะถ้าไม่รีบลบเนี่ยมันเดี๋ยวมันจะมีปัญหาภายหลังจนไปถึง ลามไปถึงช่องผมเลยก็ได้ ทำให้ผมเนี่ยแบบต้องเริ่มตัดสินใจแล้วว่าคือ กูจะลบคลิปไหมหรือจะปล่อยไปตามเลยผมเลยแบบ ต้องแบบคิดหนักอะเอาจริงคือมันไม่ใช่ว่าแบบผมจะตัดสินใจได้ง่ายๆเลยนะเอาจริงก็ทำยังไงได้ผมผูกพันกับเรื่องนี้มันไปแล้วอะ แต่ผมก็ต้องทำอะคือถ้าผมไม่ทำอะไรเลยอะ ก็เหมือนผมแบบทำร้ายคนวีซี่ป๊อปแบบทางอ้อมๆอะเนาะรวมไปถึงเหมือนผมแบบชักชวนให้ทุกคนแบบมาสนับสนุนแบบของเถื่อนมากกว่าของแบบถูกลิขสิทธิ์มากกว่า คือก็มีท่านผู้ชมหลายๆท่านเนี่ยก็แบบชมว่าแบบของพี่ดีกว่าของ Official กว่าเยอะคืออันเนี้ย โอ้ แบบ เหี้ย มันไม่ถูกอะเอาจริงผมก็เลยตัดสินใจทำการลบคลิปทันทีคือตอนที่ผมลบคลิปในตอนนั้นน่ะคือแบบมันก็ค่อนข้างใจหายอยู่นะ แต่ว่าผมก็แบบท่องกับตัวเองไว้ว่า กูทำถูกแล้วกูทำถูกแล้วและจากนั้นผมก็นั่งซึมเลยนะคือนอนไม่หลับเลย ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมทำมาเนี่ยคือตลอด3ปีเนี่ยมันหายแวบไปต่อหน้าต่อตาผมเลยฮะ เอาจริงผมขออะไรไม่มากฮะ ผมขอแค่อย่าให้ท่านผู้ชมลืมพวกผมนะครับ อย่าลืมว่าแบบพวกผมอ่ะเคยทำอะไรไว้ให้กับ community นี้ อย่าลืมว่าเหล่านักฝึกพากย์นักร้องพวกเขาเต็มที่กับงานเพื่อให้ผลงานนี้ออกมาดีที่สุดเพื่อท่านผู้ชมเลย ไม่ใช่แค่ผม แต่รวมไปถึง ช่องอื่นๆด้วย เขาเองก็ทุ่มเทงานทุกอย่าง ไม่แพ้ของผมแน่นอน และที่สำคัญ ขอบพระคุณ พี่ๆน้องๆทุกท่านเลยนะ ที่มาร่วมพากย์กับผม รวมไปถึง ผู้ติดตามของผม แล้วก็ผู้ชมทุกท่านนะที่ กุศาห์รับชมและร่วมสร้างผลงานกับผมมาถึงจุดนี้ ขอบพระคุณครับ